แพ้
หากแพ้น้อยโพดเดี๋ยวนี้นะ
นี่ กำลัง
ครับบ่เป็นหยังมื้อหน้าสิเอาพื้นใหญ่มา
รักบ่นะ
ก็บ่ได้รัก ที่วัดเพิ่นเด้บ้านเฮาเห็นบ่
ศิริวัฒน์ศิริวัฒน์
มันขอดเพลงยังพอให้แหล้ว
โอ้ยเอามาว่าสิเฮ็ดผู้เรียนบ่คือได้นี่เนาะ
เจ้าอย่าได้คนยังมีเรื่องเคลียร์กับเจ้าอยู่แล้ว
โอ้ยอย่าเผาเผา โอ้ยว่าอยู่
ไปเอา อาตุ้มยิงเจ้าได้
อย่าเฝ้าพยาบาทบ่ เอ้า
ตุ้มมาโฮมนี่นะ เก็บพวกออกแล้วท่านกี่แกงอยู่
พูด
ใช้บ่เจ๊เอาบ่
ประมาณแล้วเกี่ยวเข่าค่อยว่า เชื่อค่อยบ่
บาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาเท่เอาว่าบาดนี้พี่น้องเนาะ ตกประมาณ1 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย รถไอ้นี่เพิ่นจอดนี่บ่แม่นว่าจอดซื่อๆได้พี่น้องเนาะมันคาพี่น้องเอ้ย ทางเข้าไป สำนักสงฆ์เนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านโพนสิมเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเอา กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาพบมาเจอกันคือเก่ากับบ่เสียงเนาะพี่น้องเนาะเป็นเวลาประมาณเกือบ6 โมงแลงแล้วพี่น้องเนาะ ทางบ่เสียงมื้อนี้กับพี่น้องพอดีซื้อบาน บงกบเนาะเกี่ยวกับ ต่อเติมแต่ว่าเริ่มจะสร้าง กุฏิ แบบกุฏิน้อยนะพี่น้องเนาะให้ทางญาที่บ่เสียงแจ้งไปนะพี่น้องเนาะแต่กำลังสิเข้ามาพี่น้องเอ้ยฟ้าฝนตกลัด รถทางตะหน้านี่กับพี่น้องเพิ่นมาแต่ ให้แต่สวนรถค้านี่แหละพี่น้องเนาะแล้วก็ถ้าเพิ่น บ่ออกไปบ่เช็คก็สิเข้าไปอีกบ่ได้อีกบาดนี้พี่น้องเนาะ โอ้ยชัดว่าแล้วนี่พี่น้องเนาะ เอาก็เป็น ปัจจัยของทางพ่อคำไพเด้อเนาะอยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่เช่นก็จะมามอบอีกส่วนหนึง เอามาไว้แล้วก็ถ้ารอเสามาครบก็แม่นสิให้ทางสร้างเพิ่นมา ดำเนินการเนาะก่อนให้แล้วให้ทั่วก่อนเข้าพรรษานี่แหละพี่น้องเนาะสำหรับทางกุฏิ ทางย่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย ถนนหนทาง ลัดมื้อนี้พี่น้องเนาะ มันเป็นหลุมได้พี่น้องเนาะอันนี้นี่ เป็นหลุมตะลุก ซึ่งตกกะตกแห้งอีกใช่ไหมพี่น้องเอ้ย บ่แม่นตกธรรมดาเด้นี่ตกหนักพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ นี่ได้นี่พี่น้องมีแต่ว่า มันก็สิค่ำอีกวันนี้พี่น้องเนาะถ้ารถบ่เชียงเป็นผู้วินเนี่ยก็สิดึงอยู่ดอกเนาะคือรถบ่เตียงนี่ โอ้อ่ะเดี๋ยวลงไปเบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย พอมีทางบ่ได้ซอยก็ได้แล้วบ่เชียงก็มาคนเดียวซับบัดนี้พี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย กำลังว่าสิลงกินนี่เนาะ ไล่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเพิ่นพากันกลุ่มพลึกอีโลนี่เนาะ เบิ่งก่อนบ่เชียงสิขยับรถให้เพิ่นก่อน โอ้ เอาเนาะ เพราะว่า ทางนี่ก็มีแต่อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาโอเคแล้วบัดนี้เนาะ นี่เลยพี่น้อง รถเราต่ำพี่น้องเนาะ ช่วงล่างต่ำก็เลยติด เนาะ โอ้ วุดวิดพี่น้องเอ้ย เหลือแต่บ่เสียงแล้วบาดนี้พี่น้องเนาะ นี่แหละ เป็นตะลุกซ้ำนี่สิรอดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เอาเฮ็ดจังได๋ซะพี่น้องเนาะ ไปให้สุดไปให้ถึงพี่น้องเอ้ย หากันมาเห็นตัวจริงนำกันมื้อนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังสิเข้ามามื้อนี้ทางบ่เตียง บ่จัน เนาะเพราะว่ามีหม้อเบิดพี่น้องทีมงานเฮา โอ้ระวังเด้อแม่เด้อ
แพ้หัว
คอยได้คอยได้
นั่งแล้ว
น้ำท่วมหมดแล้วนี่เนาะกุดกะ
รวมมาแล้ว
อุ้ย
แพ้หัว
<laughs> อ๋อ สิแทหัวเนาะ
อาบน้ำยังบ่ได้อาบ
สินเพ่งเนี่ยนะแม่เนาะ สินเพ่งโกนหัวพี่น้องเอ้ย <laughs> เหลืออีก15 มื้อเนาะเข้าพรรษา เอาเนาะเอาพี่น้องเอ้ย โกนหัวมื้ออื่นแม่นสินเพ่งเนาะมารอเบิ่งของครัวก่อนบัดนี้เนาะ โอ้โห ดอนี่ กับข้าวกับน้ำเปียกบ่เลยนี่ น้ำท่วมเลยเนาะ อันนี้จะเป็นห้องครัวพี่น้องเอ้ย น้ำเนาะ ทางหมดเลยนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งจุด สำนักสงฆ์ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย จุดต้นและสำคัญ เพราะว่ามีพระพุทธรูปเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามากินนี่ก็ รถนั่นคากินพี่น้อง แต่ว่ารถบ่เสียงกับบุดวิดกินนี่ก็ ต้องบ่เตียงเข้ามาแต่เหิงแล้วนี่เนาะ เดี๋ยวจังโจมลงพี่น้องเอ้ย แล้วเอาเข้าไปไว้หม่องเก่า พุทธรถ บ่กล้าเอาไปเด้นี่เนาะ ลมพอแห้งเด้นี่ สำนักสงฆ์ เรียบร้อย มันจ้องหัวนี่เนาะ โอ้ โธ่ พี่น้องเอ้ย สภาพเบิ่ง ทางแม่ชี จับหลังคาแผ่ตังไว้ เพื่อย้านมันปลิว เปียกเบิดเลยเนาะ นี่ก็ทั้งตัว เด้อ พี่น้องเอ้ย คันบ่เข้ามาก็บ่เห็นเนาะ ของแท้เลย ทางย่าเพิ่นอาจจะเข้าไปพุ้นได้พี่น้องเอ้ย อ๋อ เนาะ เปียกเบิดเลยนี่ โอ้ย ขอซดน้ำหน่อยเด้อ
สบายดี โดย โดย โดย
โอ้ ยังอันนี้บ่ ของแน่เนาะนี่
เกือบบ่ไหวแล้วเมื่อกี้นี่
มากี้นี่รถพ่อใหญ่นั่นคา
บ่
รถอันเตี้ยๆ น่ะมันติดหน้าเอิกเรา
บ่ ไม่ใช่นะ
อยู่หมู่ทางโค้งนะ
เออ เฮ็ดได้ใช่ไหม
แล้วกลุ่มอยู่นะ โดดหลุดออกไป
เออ
โอ้ ผู้เฒ่าครับ
โพดโพเนาะ
เนาะ อันนี้สำนักสงฆ์ ไปเบิดเลยเนาะ
มันมา พาเมื่อกี้พอมันแห้งนะ พากันจับกันนิดหน่อยขาดเบิดแน่เห็นนะ
มุนปีดีต้อยบ่เลยบ่
เมื่อย พากันนั่งอยู่นี่ นั่งเจ้าอยู่ โพดโพไปยังวะ
เอา อดเอาอีกจักหน่อยเนาะ
โดย
อดเอาอีกจักหน่อย มุ่งตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ช่วยกันได้บัดนี้ นี่เห็นจริงๆ เลยบัดนี้
เสานะของเจ้าบ่น่ะ
เสา
ดินนะ
บ่ บ่แม่น
ของใครใช่
บ่แม่นทางบ่จันบ่ หรือว่าเสาห้องน้ำทางบ่จันบ่ หรือว่า
เสาห้องน้ำบ่
ทางบ่เชียงนี่มีแต่ไม้นี่แหละ ไม้กับมื้อนี้เสาตัวนั้นมาเพิ่มอีก เฮ็ดกุดน้อยเห็น ไว้จักสองสามหลังได้ คือว่าย่าก็สิมาอีกสามองค์บ่
นั่นแหละ
แต่ว่าก็เฮ็ดเพิ่มอีกพอดี
แต่ว่าบ่เตียงก็สิ บ่เตียงว่าสิเฮ็ดกุดให้ย่าเพิ่นเฮ็ดดินบ่ แม่เพิ่นน่ะเฮ็ดคักๆ
เฮ็ดมันเฮ็ดคักๆเลยแล้วละนั่นก็
ถ้าก็คุยกับย่าเพิ่นเมื่อกี้นี่ แต่อาจารย์เพิ่นบอกว่าทำไมนี่บ่อยากแนะนำปานใดดอก เคยอยู่ผ่านมาแล้วพวก เบิด บ่เฮิงแล้วว่ะ
บ่ก็ดูแลเอาแหละเห็น
แต่ปูนนี่สุดยอด
ว่ากันเนาะ
แล้วก็ ฝานั่นจะซื้อมาแล้วบ่ฝามันจะ
ผ้านี่ยังอยู่ตัวนี้
เอาไม้โซล่าก็ได้สมมุติว่านั่นน่ะ
ว่าสิเอาตัวนี้ได้หัก
อืม
ยันงบบ่พอบ่เตียงเลย
อืม
หากสิได้แต่โค้งห้างตอนนี้นี่
เลย
เดี๋ยวสิแจ้งทางผู้ใหญ่เพิ่นอีกเทื่อนึง
เอาทำมันได้เนี่ยเนาะ
ว่าก็ได้อยู่ดอกว่าอยู่ที่เฮารักษาหมดแล้วมันก็
ต่อเอาเฮ้ย ต่อเสาดินขึ้นได้อยู่ ติดเสาต่อหม้อขึ้นมันได้
มันบ่ทันได้บัดนี้อีก15มื้อนึง
คือฮะเอาเคียง เอาเคียงมาห้องเอา
เคียงห้องเอาบ่
ได้อยู่ เคียงมาห้องเอา
เคี ยงห้องก็สิเพิ่มไปอีกได้อันนี้เนาะ
<laughs> เฮ็ดได้จ้ะ
<laughs>
เอายาขับปวกมาใช้
ไม่ได้ว่าเอามีวิธีเดียว
อืม
นะเทลานเนาะบ่เตียง เท
บ่เทเอาแต่มึงเสาตีนเสาก็ได้
เอาแต่พอตีนเสาก็ได้เนาะ
แม่ เทได้อยู่ ปูนเขาก็มีได้เฮทรายก็มีอยู่ได้อยู่
ผ่านเนาะสิเฮ็ดแบบสั้นนะจะแก้ไขไปก่อนเพราะว่ายันบ่ท่วงบ่ทัน
ได้อยู่
โอ๊ด เนาะ ก็นี่เอ้าเดี๋ยว
เอา นมัสการอาจารย์
เอาทางอาจารย์ มาแล้วบัดนี้
เข้าห้องน้ำ
เข้า ห้องน้ำ
มันมีกระจกกระจกบ่น่ะเนาะ
น่าจะเริ่มห้วยแล้วบัดนี้
โอ้บ่ห้วยก็บ่ไหวแล้วบ่เชียง
เนาะ คักแน่ดอก
มันคือตา10 โมงว่า4 โมง โอ้4 โมงจนฮอด6 โมงแหละ
เลย เนาะนี่คักแน่เลยเนาะนี่เนาะ เอาเดี๋ยว
บ่รีถามมาเด้อมาเด้อยังอยู่
รอคัดอีกสักแป๊บหนึ่งสพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกก็น้ำแห้งดีหรอ บาดนี่นั่งไปนั่งมาโดด
จนหิวข้าว
หิวข้าว
อาจารย์เพิ่นเอาขนมมาให้กิน
<laughs>
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าววัดกิน ข้าววัดข้าวว่าไปละบาด
ต้มขนมเนาะ มา
อืม
ข้าวแดงข้าวแดง ข้าวแดงสันข้าวแดง
ขนมขนม
นี่
อืม กราบนมัสการเด้อเนาะ
อืม <laughs>
ก็ไปที่ได้แถว ดูเลยแล้ว
เนาะ
กราบนมัสการทั้งอันพระเณรเพิ่นนะ
พุ่นแหละอยู่ทางนั้นพุ่น
อ๋อ
เพิ่น คุมหลังคาอยู่พี่น้อง
โอ้ยอ่ะเนาะ
สบายดีเนาะ ย่าเพิ่นไปอันทางใดเด้อ
ให้เพิ่นเข้ากุฏิแล้ว
เข้ากุดก่อนฝนตก
ไหว เปียกเบิด
จังน้อยก่อน
เพิ่นได้สบายให้มึง กำลังไม่นึง
เนาะ ไปเบิดพี่น้องยังขาอันคืนเดียวนี่เนาะ
อันนี้ก็รุดขาดได้นี่เนาะ
นั่นก็ยกไว้ฮะหัวเจ้าหันรถพุดนะฮะยกน้ำไหม
บ่
โอ้
มันนักน้ำเลยขาด ขานั่นนะขาเบียดพี่น้อง เจ้ามานั่นบ่เผาของเจ้าบ่อน
แม่น ผมบอกเสาห้องน้ำเนาะ6 ต้น
ลอย
ส่งพ่อเลยพี่น้องเลยเนาะตามปัจจัยของแม่เพิ่น
เสาห้องน้ำอยู่ชุนพุ่นแล้วที่เฮาเบิ่งพุ่นแล้วเนาะ
แต่คนที่แจ้งห้องเนาะ
ตัวห้าบ่
ถ้าหานี่มันต้องกลัวเลยเนาะ6
คือว่า
เสา
ห้าบ่
พวกเสาได้สาม
ได้สอง
ได้สอง
ตัวห้าอยู่แล้วนี่
10 ต้นแล้ว
ต้อง10คนละสำคัญ
เพราะว่า อันโถส้วมนั่นก็สามแถวได้เนาะ
เนี่ยถามเพิ่นอีกเทื่อนึง
แล้วคือว่าได้ถามตัวจริงทั้งง่าเพิ่นอีกทีนึงก็ได้
นี่แหละพี่น้องหลายคนช่วยกันเนาะเห็นนั่นแหละ คลิปเก่าบ่ได้คลิปใหม่
คลิปเก่านะเจ้าเอาคลิปเดียวได้
นะชันก็เด้อชันก่อนเด้อ ชันก่อนชันก่อนเอาบุญ
นี่นะอยาก
กินกินกินบ่เชีย
อยู่ได้นี่เนาะ โอ้ ยังมีอีกอยู่นี่เนาะ
พากันมาวัดได้แบบ
เขามาแต่วัดด้วยนะแบบนี้จะได้ห่อมาน้ำอีกแล้ว
คือนี่แหละไอ้ยัง อันน่ะอันนั้นแค่ตะโลข้องคอพกขนมในจิตวัดคือรถเอ้า
เฮ้ยเฮ็ดแบบแรกน่ะเนาะมึงก็
ฮะ
อันพกนะ
โอ้ย เอากินเนี่ย จะให้คอยทาทิศอีกแล้วเนี่ย
เอา
บ่ดีนี่
บ่ได้เห็นครบจริงได้นี่นะ
นี่
มันบ่มีถุงยางใส่เด้เนาะ
จิตวัด
เพิ่นก็ห่ออยู่
ข่อยก็บ่ได้เคยเห็นดอกแต่ว่าข่อยเห็นนะ
แค่น้อยโพด
แค่
หากแพ้น้อยโพดเดี๋ยวนี้นะ ครับบ่เป็นหยังมื้อหน้าสิเอาพื้นใหญ่มา
รักบ่นะ
ก็บ่ได้รัก จิตวัดเพิ่น
ศิริวัฒน์ศิริวัฒน์
เฮาเห็นบ่ มันถอดที่เนี่ยพอให้แหละ มันเทื่อก็บ่ได้ให้ดอกลูกเอาเอง ที่ว่ากันตามความเป็นจริงเลย
มันน้อยโพดนี่เนาะ
ที่แล้ว
แพ้น้อยโพด
สองข้างนี่มันจะแล้ว
เมื่อเด้เนาะ โอ้ย
ฝากร้านแล้วก็เนาะ
ฝากลูกฝากหลาน หิวข้าวมากัน
เนาะ
ป้าก็จะ 4 โมง
ชั่วโมงปลายแต่ยังบ่ทันหยุดอยู่
4 โมงเนาะ นี่ 6 โมง
เข้ามากินนี่คือย่านรถค้าก็บ่แม่นง่ายกินนี่ก็
บ่คาดอก มันมีฮอยล่ะ
ครับ เห็นรถประตูนั้นเล่าค้ารถใจลบหลายเติบ
รถช่างวะ
รถตัวเตี้ยนะ
รถช่าง
ค้านี่นะ
ถ้าบ่มีฮอยน่ะ อันตรายอยู่
เอาเนาะ เอา เดี๋ยวรอจักหน่อย ยันทำบ่หยุดก็แม่นจำเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิได้เอา
เพราะว่ามันค่ำ
เอาไม้เอาหยังลงไปแล้วก็บอกกล่าว แล้วก็มาครบแล้วจั่งให้ช่างเพิ่นมาดำเนินการต่อเลย สำคัญนี่เนาะ นี่เนาะ นี่แหละ อีก 15 มื้อพี่น้องเอ้ย ออกพรรษา
ทันอยู่ดอก ทันอยู่ดอก
ทันอยู่ดอกเนาะ
15 มื้อ
เอา ตัดออกมาข้างนอกพี้ บาดนี้ทางบ่ดีก็เข้ามาพอดีเลยเนาะ
คนละหมุนมากระทึก
ครั้งแรกได้เจ้ากันเนาะ
อ๋อ บ่ได้จักได้หมุนมาเบิ่งตามผ้าเหลืองเพิ่นห้อยๆ มา
สัญลักษณ์เด้ เพิ่นผูกไว้
อ๋อ โดย สบายดีเด้อพี่น้อง ฝนแฮงเลยนี่
ประมาณชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงหนึ่งกับครึ่งหนึ่ง ตกนะ ตกแท้ว่ายังวะ
คือว่าตกแฮงอีหลีเนาะ อันนี้เนาะ วัดป่ามหาวัน
มีแต่จะเอารถไปพุ้นบัดบ่ได้เด้ ยามมันโดมเนาะ
เจ้ายังมา
นี่เด้นี่ แม่นเบิดบ่ดีนี่
กระเบื้อง
กระเบื้อง บ่แม่นกระเบื้อง
เอ้ย บ่แม่น
เป็นอันนี้
บานประตู
บานประตูไว้ โอ้ย พุ้นละ เอาไปรวมนำกันพุ้นละ
โอ้ ไปเลย ก็ อ๋อ
ใช่นะ
ไม่เข้าทึก โอ้
เอา มีแต่ที่ได้ซะเนาะ ทางเฮา ทีมงานเฮา เพิ่นก็ต่างคนต่างคุย คนช่วยกันเฮาบ่ดีเนาะ เปลี่ยนกันไป
มา จำให้เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
เอา
เจ้าสิให้ข่อยเบรกบ่
เปลี่ยนกันแหละ
<laughs> เอามายังโทรศัพท์เป็นยังนี่
ใช่
หน้าจอคือสิเป็นแบบนี้นี่
ถึกน้ำบ่จัก
อันนี้
โอ้ โทรศัพท์มันเสียแล้วบ่ดีอะ สบายดีเด้อ มือกล้องเขาเด้อ สบายดี
จ้า จ้า จ้า
ช่วยกันได้เฮาบาดนี่ เนาะ เอาเข้าไปพุ้นอย่าย่านคาเด้
คุณบ่ ในบ่
อยู่หม่องมันข้างกุฏิเคลื่อนที่อะ
เบิ่งเพิ่นๆ บ่ได้แม่น บ่แม่นวัดแม่นหยังแน่เนาะ
บ่เอาใหม่เด้
ไป สัญญาณมีอยู่บ่อยู่นี่
สัญญาณได้อยู่
พอได้ บ่ปานใดบ่ พอได้เนาะ
ก็บ่เต็มที่ปานใด
อ่อน
เด้อ เป็นหนึ่งเด้อ เฮ้ย นี่ข่อยคือแกะยากแท้นี่
นี่นะ เอาไป
มีข่อยทันบ่
กินข้าวแล้วบ่
ข้าวบ่ทันกินบ่ ก่อน ໄປ ເຮົາເອົາ ດຽວທາງນັກຮຽນເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ.
ກໍມີແຕ່
ຝົນຕົກໃຊ່ພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ ຝົນຕົກກໍທາງມັນລຳບາກອີ່ຫຼີເດ້.
ແມ່ນ.
ອໍ ຕໍ່ໄປ
ລົດເຮົາເນາະ ໄປ
ຍາມຝົນມັນຊິເຂົ້າມາຍາກ. ດຽວ ເຮີ້ຍ
ອຶບ ໄປ ຫາຍໃຈໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເດ້ ໝ່ອງໃດ?
ພຸ້ນແຫຼະ.
ກອງໄມ້ນີ້ບໍ່?
ພຸ້ນແຫຼະ.
ເກີດ
ກອງລວມໄວ້ນີ້ແຫຼະ.
ປາໂທ້ ຄັກແນ່ອີ່ຫຼີເນາະ. ມີຫຍັງອັນ ນ້ອງເມກຖືຫຍັງນະ?
ຕ້ອງລົມເດ້.
ອໍ ໂອເຄ ໂອເຄ.
ເອົາອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ປາ ຝົນອີ່ຫຼີເນາະ ເກີນ.
ເນາະ.
ປູນແລ້ວບັດນີ້ ຕໍ່ໄປຄັນວ່າບໍ່ໄດ້ປູຊີມັງທາງເຂົ້າມານີ້ບໍ່ໄຫວດອກ.
ຄາໄດ້ເນາະ.
ຄາໄດ້ ຄັນບໍ່ແມ່ນໂຟວິນ. ຂ້ອຍພໍຢາກຖອຍບໍ່ໄດ້ກິນ <laughs> ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກ ມາໃໝ່.
ເດັກໃໝ່ບໍ່?
ເດັກໃໝ່ເດ້.
ຄລິບເກົ່າບໍ່?
ຄລິບເກົ່າພຸ້ນຕິ.
ຄລິບເກົ່າ. ແຕ່ເອົາໄມ້ເອົາຫຍັງລົງໄປພຸ້ນກໍແມ່ນຈົບແລ້ວ ພາກັນເດີນທາງກັບບັດນີ້ ເພາະວ່າແຈ້ງບອກທາງເພິ່ນໄດ້ ລໍແຕ່ມື້ຫາມາເຮັດ.
ແຈ້ງເຈດຕະນາເພິ່ນແຄ່ນັ້ນແຫຼະ.
ເຮົາແຈ້ງເລີຍເດ້. ຫາໄດ້ຢູ່ຄົນດຽວ.
ໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ ເນາະ ເສື້ອດຳເດີບາດ.
ສອງຄົນ.
ບໍ່ເສຍ.
ບໍ່ ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ.
ຫາເບິດເລີຍ
ສອງຄົນບໍ່ ຫຼືໃດ?
ຈົບນະ ບໍ່ເຈັກຊ່ອຍເຂົາແດ່ຊະ. ເອົາບຸນນຳກັນ ເອົາບຸນນຳກັນ.
ບໍ່ນັ້ນເຮັດບໍ່ໃຫຍ່.
ໂອ້ຍ ເອົາມາ ວ່າຊິເຮັດຜູ້ດຽວນີ້ບໍ່ຄືໄດ້ນີ້ເນາະ.
ເຈົ້າຢ່າໄດ້ ຂ້ອຍຍັງມີເລື່ອງເຄຍກັບເຈົ້າຢູ່ເດ້.
ເອີຍ ຢ່າພາເວົ້າ. ເອີຍ ວ່າຢູ່.
ໄປເອົາອາຕຶ້ມຍິງເຈົ້າໄດ້.
ຢ່າຟ້າວພະຍາບາດບໍ່? ເອົ້າ
ໂອ້ຍເນາະ ໂອ້ຍ ຟ້າຝົນ
ເດ້ເນາະ.
โอเค ไปไป
มาเนาะมาตุ้มมาโฮมนี่แหละ เห็ดปวกออกแล้วท่านสิแก้อยู่นี่
พูด
ใช้บ่เจ๊เอาบ่
ประมาณแล้วเกี่ยวเข่าค่อยว่า เชื่อค่อยบ่
แล้วนี่บ่
เพื่อเฮาอยู่ที่เขตนี้แล้ว
นี่แหละเฮ็ดหลายอย่างในแนวเนาะ
แล้วเกี่ยวเข่า
นี่ก็หน้าต่าง บานเดียว
บานเดียวบ่เจ้า
แม่นบานเดียว
มาเฮ็ดกุฏิบ่นี่
กุฏิ
กุฏิน้อยซ้ำได้บ่ดีข้างหลัง
เฮ็ดไปซี่ก็คักอยู่เด้
เดี๋ยวอันนี้เคลื่อนที่ได้นี่
เคลื่อนที่
โอ้ <laughs> คักแท้นี่เนาะ
เคลื่อนที่นี่
เออ
ได้
โอเค โอ้
อันนี้
ติดเอก็ได้แล้วนี่เนาะ
ทั้งตัวเพิ่น หม่องตัวนอน
นี่มาใช้มีไฟฟ้า
ว่าพื้นว่าถ้าอันนี้เป็นเคลื่อนที่แบบนั้นก็เย็นเนี่ยเป็นน่ะ เออ
อันละหมื่น
โอ้
ชื่อเป็นลังด้วยได้
<laughs> ยกมาให้เลยเนาะ
10,000 บาท
คือแพงจ้ะเฮ้ย
แต่ว่าอันมัน รุดไปเลย
แต่ว่าบ่ทน
เพราะว่า
เป็นไผหญ้านะบ่น่าสิแพงปานนั้น เคยเฮ็ดติ
เป็นได้เงินหลายเหรอวะ
<laughs>
เอ้า
ตัวนี้เดี๋ยวค่อยเอาเมื่อไว้ก่อนตัวนี้ยังบ่ทันได้ใช้
ว่าเฮ็ดคลิปหนึงก็ว่านี่
เฮ้ยน้องเมฆเอาตัวนี้เฮา
เฮ้ย
ไปเนี่ยลีลาหลาย
ไปก่อนเด้อก่อนเด้อใจเย็นเด้อ เอาเบิดแล้วบัดนี้ไป
เป็นที่ได้เป็นศิวัตรศิวาลีลา
เป็นสังกะรีอยู่นี่ช้าเจ้า
เอา
สังกะรีวัด
คอยเอาแพมาหน่อยพดได้ ไว้ห่อขนม
ไป
เบิดเท่านี้บาด
เอาเล่งกัน ช่วยกันพี่น้องเอ้ยเล่งมือเล่งมือ
ว่าก่อนเข้าพรรษา
โอ้แม่นเลยเนาะตั้งแต่เข้าพรรษาแล้วนี่เนาะ
15 มื้อ
ทันอยู่ดอก
คันศรัทธามาไหลมาไหลมาก็สิทันอยู่
บ่มีสมทบน้ำ
เบิดบาดนี้เหลืออันเป็น บานพับบานหยังก็เอาไว้พอแล้วเอามือเอื้อนก่อนใกล้มือติดตั้งสิเอามาอีกทีนึงจะมันเฮีย
แม่นบ่
เออนั่นแหละ
อยู่ในวัดนี่สิเฮียอยู่
<laughs> เนาะ ເອົາ ກະເບິດທັງມວນຊື້ລວມກັບບານພັບນະ ເບິດໄປ 2 ລ້ານປາຍມື້ນີ້ກະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊື້ຢູ່ຮ້ານຢູ່ເຊໂນນີ້ ນີ້ກະ
ໂດຍ.
ມີແຕ່ໄມ້ຢ່າງດີເລີຍ ມີແຕ່ວ່າລໍເສົາມາບັດນີ້ ເສົານີ້ກໍປະມານໜ້າຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ໜ້າ 13 ຍາວ 3 ເມັດ 3 ເມັດປາຍ ເພິ່ນມາຕັດເອົາອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເປັນເສົາຕັ້ງ.
ເພິ່ນບໍ່ຕຽງ ຂໍອະນຸຍາດເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປເນາະ ຂອບຄຸນຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີເນາະ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ທາງນ້ອງມີ
ໂອ້ຍ ຍັງທັນໄດ້ຖວາຍເພິ່ນເດ້.
ໄປຖວາຍກ່ອນ.
ຖວາຍໄຜ່ຫຍ້າເດ້.
ເພິ່ນຮັບກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ທາງບໍ່ຊຽງນີ້ອາດຈະບໍ່ໄດ້ຖວາຍແລ້ວ ເພາະວ່າມອບ ບອກເພິ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ວ່າ ລໍຈົນແລ້ວຈົນທົ່ວພຸ້ນແລ້ວຈັ່ງມອບຖວາຍເຄນສວດມົນນຳກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ບອກ
ມີແຕ່ວ່າລໍເສົາມາກໍແມ່ນໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນມາດຳເນີນການເນາະ ທາງຊ່າງລົດຈອງຄິວເພິ່ນໄວ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິງ່າຍຢູ່ດອກ ເພາະວ່າພີ່ນ້ອງກໍຖາມມາຢູ່ໄດ້ວ່າ ຖ້າເອົາຊ່າງຢູ່ໃນວັດ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງສາທຸຊົນນຳນີ້ບໍ່ວ່າງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊ້າ.
ຖາມມາແລ້ວກັບເພິ່ນລົງໄຮ່ລົງນາແຫຼະ.
ໂອ້ ເຈົ້າຊິເອົາຊ່າງລົດມາປະຈຳຢູ່ນີ້ບໍ່?
ຂໍຕັດຄິວເພິ່ນປະມານ 4-5 ມື້.
ເຮັດອັນໜຶ່ງ
ມາເຮັດກຸຕິນີ້ແຫຼະ.
ອັນໜຶ່ງຕິ?
ອັນໜຶ່ງກ່ອນ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ກໍເລີຍວ່າ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າ ກໍບໍ່ປະຕິເສດສັດທາເນາະ ກໍເລີຍມາເຫຼື້ອມໃສນຳກັນໃນທາງນີ້ແຫຼະ. ເອົາເນາະ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ວັນເວລານີ້ບໍ່ໄດ້ຖ້າເດ້ ຄ່ຳມືດແລ້ວເນາະ. ພໍດີທາງບໍ່ຊຽງກໍໄປແຈ້ງບອກທາງຍ່າເພິ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເອົາເປັນວັດຖຸໄມ້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາມອບໃຫ້ ແລ້ວກະລໍແຕ່ທາງເສົາມາ ແລ້ວກະແມ່ນວ່າໃຫ້ທາງຊ່າງເພິ່ນມາດຳເນີນການ. ດຽວທາງບໍ່ຊຽງກໍຊິເຂົ້າມາເບິ່ງນຳກັນ ເບິ່ງໜ້າງານຈົນແລ້ວຈົນທົ່ວ ແລ້ວຈັດແຈງ ເພາະວ່າໝ່ອງຈະສ້າງໝ່ອງຈະປຸກນີ້ ເພິ່ນວ່າຫຍັບເຂົ້າໄປທາງໃນພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈະໄດ້ທາງໝ່ອງຈະບີນະ ເພາະວ່າກຸຕິນີ້ກໍມັນກໍໜັກເຕີບໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍບໍ່ແມ່ນແບບວ່າເບົາໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັດແຈງນຳກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ກໍຊິມີຢູ່ສອງກຸຕິ ທາງບໍ່ຕຽງຫຼັງໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າຈະອອກແບບແບບໃດນີ້ຈັ່ງເບິ່ງນຳກັນເນາະ ເພາະວ່າທາງບໍ່ຊຽງນີ້ກໍເອົາເປັນກຸຕິໄມ້ ແຕ່ວ່າເປັນເສົາໄມ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າເປັນຖານເປັນຫຍັງ ເຮົາຈັ່ງຊິເອົາປູນເນາະ. ເອົາ ມີແຕ່ວ່າຕາມນັ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງນຳກັນເປັນອີກ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປັນວັດເນາະ ເປັນຂອງອັນທໍລະນີສົງເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງເປັນທໍລະນີສົງຢູ່ ຢູ່ບ້ານໂພນສິມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາເນາະ ມີແຕ່ວ່າບໍ່ຊຽງລາກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຄ່ຳມືດຕື່ນຕາ ຟ້າຝົນກໍຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິຕົກອີກເດ້ນີ້.
ລິນມັນຄືນ
ເນາະ ດີເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ກໍຍັງຂາດຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງນີ້ແຫຼະ ຍັງຕ້ອງການຢູ່ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງຝາກຢາກສົມທົບກໍຍິນດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ.